ท่องไว้เสริมเสน่ห์ดุจดังมีณหน้าทอง โบราณท่านว่าสวดสั้นๆ 4 คำนี้ คูแรง พุทธคุณสูง ค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ผู้คนมารุมซื้อของ ท่องไว้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง สวดก่อนออกจากบ้าน เจรจาค้าขายกำไรดี ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ค้าขายกับใครให้ท่องไว้ คนฟังรัก ลูกค้าหลง พระคาถานี้มีชื่อว่า พระคาถาหัวใจสนธิ ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า งะยะ นะมะ งะยะ นะมะ งะยะ นะมะ ใครที่ร่วมแชร์คลิปนี้ ขอให้ค้าขายดี ลูกค้ารัก ลูกค้าหลง สาธุ สาธุ สาธุ